โอเคครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Cake XI นะครับก็วันนี้อ่าเป็นคลิปที่ test เข้า clan อ่าครั้งแรกของผมเลยนะครับผมก็มีน้องๆหลายคนเลยนะครับที่เข้ามาแต่ว่าไม่ครบห้าสิบคนนะครับก็อ่าพี่จะเน้นคนที่ตรงต่อเวลาเท่านั้นนะครับพี่บอกว่าจะเริ่มสร้างห้องบ่ายสามตอนนี้กดอ่าอ่าเริ่มเกมตอนที่อ่าบ่ายสามยี่สิบห้านะครับผมก็รอมายี่สิบห้านาทีแล้วก็เห็นใจคนที่เขารอนะครับก็เลยต้องกดเริ่มเกมเลยนะครับผมก็ต้องให้ให้เกียรติคนที่มาก่อนเวลานะครับผมเอาละครับเครื่องบินได้บินผ่านมาอย่างไงครับผมตอนนี้พี่ส่งอ่าส่งคนในแคนนะครับสี่คนไปนะฮะ <laughs> ก็ยังอยู่บนเครื่องครบทุกทุกคนเลยนะฮะ <laughs> ยังไม่โดดลงเลยนะฮะรู้สึกว่ามีคนโดดไปที่หอดูดาวหนึ่งคนนะครับผมบันไลยังอยู่ตรงนี้บิมาสกิฮะรถบัสลงไปที่โคตาตัวเอ้ยไม่ใช่คาตูนะฮะแล้วก็หอนาฬิกาอ่าตรงนี้รู้สึกว่าจะมีมาสองคนนะฮะแหมชุดสวยนะเนี่ย เอ็ม อาร์ โอเคนะครับก็จะมีจัดรับคนอีกนะครับผมแต่ว่าอาจจะอ่าจะแจ้งอีกทีนะครับผมว่าจะจัดตอนไหนนะครับผมรู้สึกว่าเอ้าทำไมคนเหลือยี่สิบสี่นะฮะมีใครได้คิวหรือยังอ๋อมีคนออกนะฮะออกไปแล้วหนึ่งคนเฮ้ยยังไงครับสองคนนี้ยังไงเบอร์ไหนเรียบร้อยนะครับผมโคนันเก็บไปนะฮะแม่ <laughs> หนึ่งคิวไปแล้วเสียใจด้วยนะเริ่มที่คนที่ยี่สิบหกเอ้าตายซะงั้น <laughs> โอ้โหลูกแม่ลูกแม่ชีลูกแม่ชีฆ่าคนทำไมเนี่ยอะไรเนี่ยไปแล้วครับหนึ่งหนึ่งคะแนนแล้วนะฮะเอารู้สึกโคนันเก็บสองแล้วนะครับผมอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะบัสบัสนะครับ ซี อี โอ เสือกตายแล้วนะครับผม ซี อี โอ เสือกตายแล้วนะครับนี่บาหลีชุดสวยเนี่ยผมอยากได้เลยนะฮะชุดนี้โคนันว่าไงโคนันโคนันกับลุงไอชีครับเอามีคนยิงอะไรอยู่ที่โรงเรียนด้วยครับใครเอ่ยใครอยู่ที่โรงเรียนบาหลีครับบวกกัน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อื้อหือบาหลียังไงยังไงครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หยอดมาอีกทีนี่เป็นเรื่องนะเนี่ยโดดเรียบร้อยไหมไม่แตกนะครับผมยิงยิงอัดทะลุไอวอลนะครับน่าจะเรียบร้อยหัวแตกนะครับผมเอาเอาเรียบร้อยโดนยังไงรอดไหมรอดไหมโดนที่บ้านกลางนะครับโคนันน่าจะเป็นคนยิงนะฮะโคนันใช่หรือเปล่าโคนันจริงๆด้วยนะครับผมแล้วลูกแม่ชีว่ายังไงให้ลูกแม่ชีได้ยินเสียงไหมยังฮะยังยังไม่รู้เรื่องเลยนะฮะโคนันโดดลงมาแล้วตรงนั้นยังกระโดดดึงๆอยู่นะฮะ ลูกแม่ชี เอ็ม อาร์ อะไรเนี่ย เอ็ม อาร์ บาหลี อ้าวโคนันรู้สึกจะยิงลมเอาโดนแล้วฮะหนึ่งนัด เอ็ม อาร์ ยังกระโดดเก็บของอยู่นะครับ บาหลีบอกเจอตัวแล้ว จะใช้สูตรไหม ปั๊มยาก่อนนะฮะ ยังไงครับรู้สึกว่ามีคนชาร์จกันตรงนั้นมีคนยิงกันบาหลีเอาปืนพกยิงเอ้ยไม่ใช่โคนันเอาปืนพกยิงฮะโคนันยังเรียบร้อยไหมโอ้ยังรอดนะฮะเอารอดรอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่า น่าจะเป็นโคนันกับลูกแม่ชีนะฮะต่างคนต่างปั๊มยาแล้ว แล้วทางนี้ว่าไงบาหลีเข้าชาร์จไปแล้ว บาหลีปาระเบิดไปสองนัดปาพลาดครับผมตกลงมาด้านล่าง อ่าโตแสบเก็บไปอีกแล้วนะครับเอารู้สึกว่าลูกแม่ชียังไง ลูกแม่ชีบาหลีบาหลียิงโคนัน โคนันเรียบร้อยบาหลีแห้งไปแล้วนะครับผมโอ้โหโคนันเอาเรื่องนะฮะ รู้สึกข้างบนกับข้างล่างยังมีประเด็นกันอยู่นะครับผมตอนนี้จับตามองแค่สองคนนี้เท่านั้น โคนันน่าจะได้เข้าแล้วนะครับผมเพราะว่าอ่าเกมนี้รู้สึกว่าสามคิวนี้ก็น่าจะแต้มเยอะแล้วนะฮะปกติมันก็ทุกทุกคนเขาก็ต้องแค่สองคิวแล้วก็หนึ่งคิวกันนะครับ อ่ายิงล่อฮะยิงล่อฮะลูกแม่ชี้ว่าอย่างไร โคนันตอบรับคำท้าไหมยังครับยังปั๊มยาอยู่ ยังปั๊มยาอยู่โคนัน อ่ารู้สึกว่ามีคนยิงกันแตกแล้วนะฮะ ปาระเบิดไปลูกแม่ชีทำอย่างไร อ่ายังยังฮะขึ้นชาร์จกันแล้วครับจังหวะนี้ลูกซองยิงลมครับผม ลูกซองยิงลมยังไงยังไงเรียบร้อยไหมน่าจะเอ้ยยังยังยังเจ็บหนักนะเนี่ยเจ็บหนักเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องนะฮะโคนัน โอ้ได้สามไลค์แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูคนอื่น ยังอยู่หอนาฬิกาอยู่นะฮะมะม่วง เค แอล ทำไมตั้งไอวอลเอ่ย บวกกันหรือเปล่านะครับน่าจะบวกกันนะเนี่ย ดูทรงแล้วทำไมตั้งไอวอลเดี๋ยวเราดูรอบๆทั่วๆก่อน ตรงนี้อยู่ที่โรงงานนะฮะอ๋อนี่ไงเขายิงกันกับสองคนนี้ เค แอล แล้วก็ โอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าห้านะฮะ ยังศูนย์คิวกันอยู่นะครับสองคนนี้ ยังไงครับอ้าวบาสซนเก็บไปอีกแล้วนี่มีเต้นมีเต้นมีเต้น คิงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูบาสซนกันบาสซนสองคิวแล้วนะครับ ยมทูตยมทูตอ้าวยังไงครับผมสามคนเลยนะฮะจุดจุดนี้ จุดจุดนี้สามคนเลย ยิงเป้าจะยิงเป้า ยมทูตยังไม่มียังไม่เห็นนะฮะโอ้โหยิงลมไปครับผม เม็ดแรกยิงลมไปแตกหรือเปล่าแตกหรือเปล่าไม่แตกนะครับผม อ้าวผิดคนผิดคนคนไหนวะ คนนี้นะฮะ เค แอล นี่ อ้าววิ่งชาร์จแล้วแต่ว่าเลือดไม่มีคิดถูกหรือคิดผิดครับผมโดนหลังโดนทั้งหน้าทั้งหลังครับ เอ้าคนนี้แตกยมทูตแตกนะฮะโดนโดนฝั่งนู้นนะฮะ <laughs> โอ้โห เสียชื่อ ซี อี โอ หมดเลยเนี่ย <laughs> โอ้โหวิ่งมาเก็บยาเออ เค แอล วิ่งมาเก็บยานะครับของยมทูตนะครับ ก็เป็นฝั่งของโอโอยังไงโอวิ่งขึ้นข้างบนแล้วนะครับผม แต่ว่า เค แอล ยังนั่งมองอยู่ด้านล่างอยู่นะครับ <laughs> น่าจะแยกย้ายกันแล้วนะครับผม โอก็น่าจะแยกย้ายเรียบร้อยแล้วนะฮะไปดูที่โคนันกันดีกว่าโอ้โหโคนันโคนันห้าคิวแล้ว เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับตอนนี้ ซี อี โอ เหลือฝากความหวังไว้กับบาสซนนะครับผม บาสซนจะเก็บอ่าโคนันได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนเอ่ย นั่งอยู่ที่ป้อมนะครับ ป้อมโคตาตัวด้วย น่าจะเจอกับอ่าคนนี้หรือเปล่า โอนะฮะใช่ไหมไม่ใช่นะครับ เค แอล อ่าสองคนนี้มีประเด็นกันอีกแล้วนึกว่าวิ่งแยกกันละ อ้าวจังหวะนี้อัดกับบาสเอ้ยโคนันกับบาสนะครับผม บาสว่ายังไงบาสน่าจะเห็นแล้วนะครับหรือเปล่ายังไม่เห็นนะครับบาสหันไปมองอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับผมโคนันนี่โคนันรู้สึกว่าโคนันเป็นฝ่ายเห็นบาสเองนะครับผมอ้าวอ้าวบาสเห็นแล้วนะฮะ ยังไงครับผมสองคนนี้ อ่าแล้วเราไปเลยไปดูไปดูเอาโอตายแล้วนะครับโอตายแล้ว เอส เอส อาร์ เค แอล เค แอล เป็นคนเก็บโอไปนะครับผม ตอนนี้อัดอยู่ที่ไหนเอ่ยอัด เหลือแค่หกคนนะครับผม อ่าลืมดูมะม่วงเดี๋ยวมะม่วงน้อยใจนะครับแต่ว่าเขาก็ยังศูนย์คิวอยู่เหมือนเดิมนะฮะ สองคนนี้กำลังเดือดกันโดนก็มาว่ะจังหวะนี้ บาสจะเข้าช้าหรือเปล่าเกาะสีขาวด้วยอ้าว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 ยังไงยังไงอือเจอฟาร์มาสไปนะครับผม ฟาร์มาสธรรมดาด้วย วิ่งเข้าสิงต้นไม้ไปนะครับ วิ่งเข้าสิงต้นไม้แบบนี้ เค แอล ว่ายังไงนั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วนั่นยิงใครเอ่ยยิงใครเอ่ย ยิงใครเอ่ยนะฮะยังไม่รู้นะครับตอนนี้ เอาทักมาอะไรตอนนี้ฮัลโหล อัดคลิปอยู่ครับ สองคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูบาสก่อนบาสวิ่งไปหลบเสาแล้วนะครับโดนทั้งทั้งซ้ายทั้งขวานะครับทั้งหน้าทั้งหลัง บาสบอกขอหนีก็แล้วกันผมก็ไม่ไหวนะครับ ตั้งสองคน เดี๋ยวเราไปดู เค แอล ดีกว่า อัดยังไงอัดซูมอะไรอยู่ครับผม ตอนนี้ เค แอล ก็ยังอยู่ที่บ้านแตกเดี๋ยวไปดูโคนันกันนะฮะ โคนันก็ยังอยู่ที่เดิมเอ้ยทำไมสองคนนี้ รู้สึกว่าอัดกับโคนันน่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เห็นกันหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นนะฮะ เค แอล ก็ยังวนอยู่นะครับด้วยความหลอนไอวอลนะครับก็คิดว่ามีคนหลบอยู่ข้างหลังนั้นแต่ที่จริงแล้วเขาเตลิดตะเลิงไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> โอ้โห เอส เอส ที ยังไงครับ เอส เอส ที ยังศูนย์คิวอยู่นะฮะ ถ้าไม่ได้สองคิวนี่ อ่าเดี๋ยวเราดูก่อนคนที่จะได้ที่หนึ่งตานี้นะครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็น โคนันนะครับผม เรียงลงมาก็บาสนะครับ บาสแล้วก็ เค แอล ก็จะได้ที่หนึ่งที่สอง ที่สามนะครับผมได้มาสามอันดับละ ถ้าไม่ได้คิวก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับผม ได้สามคนก็รับสามคนนะฮะ โอเคบาสวิ่งมาตรงนี้มาโคตรไวเลยนะฮะ เอาสองคนนี้ยังยังจองล้างจองผ่านกันอยู่เอา เอ็ม เจ็ดเก้า มะม่วงยิง <laughs> โอ้โหคิวก็ไม่ได้ยิง เอ็ม เจ็ดเก้า ใส่ตัวเองตายอีก สุดยอดน้องเอ้ย ยังไงครับโคนันตอนนี้เหลือแค่ห้าคนนะครับ เหลือห้าคน โคนันบอกว่าอุ่นใจแล้วยังไงก็ได้เข้านะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็ต้องมีบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนะ เอาสองคนนี้ยังไงเอ่ย เอส เอส อาร์ บอกยังไงผมก็ต้องเอาคิวให้ได้ครับตานี้เพิ่งยังกินไข่ต้มอยู่ครับตอนนี้ อยู่กับใครเอ่ยน่าจะอยู่กับอัดนะฮะผมคิดว่าจริงๆด้วยนะครับ อยู่กับอัดนะครับอัดว่ายังไงใช้เสาสลิงเป็นอาวุธแต่แต่แต่ไม่ไม่ไม่มาไม่มาโอ้โหเออมันต้องยิงมันต้องยิงมันต้องยิงรถมันต้องยิงรถ มันต้องยิงรถอ๋อ ยังนัวเนียกันอยู่ครับผมสองคนนี้ไม่ลงรถยิงกันสักทีนะฮะ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กันดีกว่านะครับ บาสซนกับโคนันครับ บาสเหลือแค่อ้าวโคนันยิงใครเอ่ยโคนันน่าจะยิงอ่า เค แอล นะผมคิดว่าใช่จริงๆด้วยนะครับ เอาแล้วรถรถของ เอส เอส มาแล้วครับ เอส เอส ลงรถแล้วเอากระทะฟาดร้อยเมตรยังไงครับผมจังหวะนี้อือหือเรื่องหูหูหู เอส แอล เอาเรื่อง เอส แอล เอาเรื่องนะครับผมเอาแต่ว่าโดนฝั่งของโคนันยิงด้วยนะครับ ยังไงเออซ้อนกันรู้สึกว่าคนที่ได้เปรียบที่สุดเป็นโคนันนะครับเพราะว่าจุดจุดที่เขายืนสามารถยิงได้สองคนเลยนะครับน่ะเห็นไหมเห็นไหมบวกกันเรียบร้อย เค แอล เค แอล เก็บไปกี่คิวแล้วเอ่ยสามคิวแล้วนะครับอื บาสยังไงอยู่บาสบอกขอแจมด้วยยิงกันไม่บวกเลยนะไม่บอก <laughs> ไม่บอกเลยนะเออ เหลือแค่สี่คนเท่านั้นนะครับผม เค แอล บาสซน แล้วก็อัดนะครับอัดยังศูนย์คิวอยู่ เขาจะศูนย์คิวทั้งเกมเลยหรือไม่ก็ต้องมาดูกันนะฮะถ้าเขาได้หนึ่งคิวนี่ก็แปลว่าเขาจะได้เข้าแคนนะครับแต่ถ้าเขาศูนย์คิวเขาก็จะไม่ได้นะครับผมก็มาลุ้นกันที่เด็กชายอัดนะครับผม เค แอล ยังไงฮะ เค แอล เลือกที่จะดันนะครับไม่กลัวหัวแตกเลยวิ่งแบบนี้นั่นไงนั่นไงนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำอัดบอกอัดเล็งอยู่นะอัดเล็งอยู่นะ อัดบอกยิงลมคมกริบ เค แอล ก็ยังปั๊มยาอยู่นะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเราไปดูทางบาสบาสยังทำอะไรอยู่หรือเปล่าคิดจะทำอะไรอยู่หรือเปล่า ถ้าบาสไม่เก็บโคนันบาสนะฮะจะเป็นฝ่ายที่ อ่าลำบากนะครับผม แต่ตอนนี้ก็คนที่อ่าถือไพ่เหนือที่สุดน่าจะเป็นโคนันแล้วนะครับ ทั้งอยู่ที่จุดได้เปรียบนะครับผมแล้วก็คิวก็เยอะแล้วยังไงก็ได้ที่หนึ่งนะครับเกมนี้ อ่าได้ที่หนึ่งของการคิวนะครับผม บาสซนยังยังรอจังหวะที่อยากจะหลอยอยู่นะครับ อัดก็ยังเล็งอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ต้องไปเคลียร์กับเขานะครับว่าเขาจะได้ที่หนึ่งไหม <laughs> เอาเอาเด็กชายอัดศูนย์คิวเปล่าไม่ยังยังอัดบอกไม่ยอมหนูจะวิ่งเข้าวงให้ได้ เค แอล บอก เค แอล ยังหลบอยู่ เดี๋ยวไปดูฝั่งโคนันดีกว่านะครับโคนันเขาจะเลือกยิงใครเอ่ย คือตอนนี้อ่าโคนันหันซ้ายก็เจอบาสนะครับอยู่ตรงหน้าก็เจอ เค แอล นะครับส่วนหันซ้ายก็เจอเอ้าบาสบาสซนบาสซน บาสซนนะครับครับ เอาลูกซองว่ะลูกซองว่ะเรียบร้อยโดนชนเรียบร้อยโอ้โหอัดได้หนึ่งคิวจนได้นะครับผมเอาบาสยังไงบาสยังไงวางไอวอลทันอยู่นะฮะ แล้วเราไปดู เอส เอส นะครับผม เอส เอส เอาอัดไม่ใช่ เอส เอส อัดอัดอัดเรียบร้อยโอ้โหเหลือแค่หนึ่งหนึ่งนะครับผมระหว่างรุ่นพี่กับน้องใหม่นะครับใครจะเป็นคนที่อ่าสั่งสอนนะครับผม เอาวะเอาวะยังวิ่งวนกันอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูโคนันดีกว่า ห้า คิว วี เอส สาม คิว นะครับเรียบร้อยเป้าเข้าหัวไปจังหวะนี้บาสโอ้โหเจ็บหนักนะเนี่ยเกาะขาวอ่ะเรียบร้อยโดนอ้อมซ้ายยังไม่รู้ตัวหรือเปล่า เขาเล่นที่จะจุกนะฮะโดนยิงไปจังหวะนี้กลายเป็นต้องหนีอย่างเดียวแล้วนะครับรุ่นพี่ของเรา โดนนำนะฮะโดนนำโดนนำยิงลมเป้าเรียบร้อย โอ้โหเดือดจริงๆนะครับโคนัน ขอสักท่าหน่อยน้องสักท่าหน่อย เฮ้ยไม่มีอ่านั่นไงมีอยู่ โอ้ยเอาเรื่องนะครับผม หกคิวนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใครจะได้เข้าบ้างนะครับ อ่าในฝั่งของ ซี อี โอ นะครับผมก็ตัดทิ้งไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเราดูก่อน ที่หนึ่งนะครับจะเป็นของอ่าทั้งได้ที่หนึ่งแล้วก็ทั้งได้ค่าเยอะด้วยเอาเรื่องเอาเรื่องเป็นของโคนันนะครับหกคิวแล้วก็ อ่า เค แอล นะครับได้ที่สองเป็นสามคิวนะครับผม อ่าแล้วก็ โตแซบโตแซบของ ซี อี โอ นะฮะบาซนของ ซี อี โอ แล้วก็ อ่าคนหนึ่งนะฮะคนหนึ่งที่มีชีวิตรอดจนถึงทุกวันนี้นะครับก็คืออัดนะครับผม เอาเป็นว่าที่จะตัด ซี อี โอ ออกนะครับคนที่จะได้เข้าแคนก็มี โคนันนะครับผมแล้วก็อัดนะฮะแล้วก็อะไรเนี่ย ที บี คิงนะฮะ ลูกแม่ชีเป็นสี่คนละแล้วก็ใครอีก หนึ่งสอง แล้วก็ เค แอล ใช่ปะพูดยัง เค แอล สาม คิว นะครับก็ห้าคนนี้นะครับผมเดี๋ยวขอแคปไว้ก่อน โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็รอติดตามประกาศรับคนโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
The fight. Never letting go, gotta learn to grow. Watch me as I touch.